สวัสดีครับ วันนี้ผมมา raid บ้านนะ ผมดูบ้าน ลองบ้านแบบธรรมดาธรรมดาดูก่อนนะ ดูว่า ทรงสี่เหลี่ยมนี่น่า raid น่าจะเป็นประตูเดียว แต่ระเบิดเลย ใช้ระเบิดสี่ลูกนะ ผมมีเจ็ดลูก ไปเทียลูก ว้าเสียว <laughs> เสียวไหม ตุ้มตุ้มระเบิดดิเว้ย ตุ้ม เออ ลูกเดียว เสียงลั่นจังวะ ตุ้ม แม่งลุ้นชิบหายเลยแม่งช้าบ้างเร็วบ้างเนี่ย เดี๋ยวคนก็มาเสียงดัง ตุ้ม โอ้โหลีลาอย่างวะ อื้อประตูฝั่งไหนเว้ย โอ้โหมีประตูในอีก โอ้ยของเพียบเลย เอาของที่สำคัญก่อนนะ ลูกเดียวก่อน มันระเบิดเร็วบ้างช้าบ้างนะ ไม่สองลูกเหรอวะ ระเบิด ของเพียบเลยนะ โอ้ย เครื่องบินมาวะ มีคนได้ยินเสียงระเบิด พวกนี้มาดู มีคนมาเสือกทุกคน เอาหมดครับเอาหมด ไม่ให้เหลือ ประเด็นคือมันไม่ล็อกเบลบิวอะไรเลย ก็เสร็จผมหมดไอ้ของเนี่ย ผมกะยาวหมดหมดเลยนะเนี่ย เสื้อ ล็อกบิวทำลายที่นอน เขามาสร้างบ้านใกล้บ้านผมเขาคิดผิดแล้ว มันมีละบ้านที่แสบๆอยู่หลายหลังนะที่ผมยังเน็ตไม่ได้ เดี๋ยวไว้เอาเอาไว้เอาไว้ อี พี หน้าแล้วกัน ถือว่าคุ้มอยู่ เน็ตผ่านสำเร็จ เจอกัน อี พี หน้านะทุกคน ผมไปเก็บของอะไรเรียบร้อยก่อน นี่ปืนซีมิ โอเค เดี๋ยวไปดักยิงคนนั้นกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม